เรอ้าวครับมริสไฮหมุนโอ้ยก็ก็เตะไปออดนะครับมุนเอาโอ้เกินหมองมาดูไผ่สะเฮิมนะเกินปะกุศอวันเกิดแจ้นกครับมุนเอาตีปอมงไผ่มูนะไผ่หยันบอบนะครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดเสาหงษ์ครับ มาร่วมทำบุญกับวันเกิดของหลวงพ่อนะครับนี่ครับเป็นวัดมอญแท้ๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะมุนเอาตีมันในมูนด้วยทำไมก็เดินอินกันเลยเดินจะปานกันไปหูเกียงเชยนะไผ่สะเฮิมโป้ยนะครับอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับทุกคนนะและอัวอาเปยนะปอมล่อเนอมองเจ้ปอมล่อนะแบบเจ้ปอมมูนเลยส่วนแบบมอญครับทุกคนนะโอเคครับทุกคน
ดูนะครับเข้ามาเลยครับเออคุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆนะครับเออจะได้จับของที่ระลึกจะได้กินกันนะ
เนี่ยก็ถึงแล้วครับนี่ก็เป็นศาลาใหญ่ครับทุกคน
แต่ขอโทษนะครับขออภัยเด็กๆซื้อสายเสื้อ เออวัดเจ้าหงหลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงพ่อวัดเจ้าหงใครจะมาช่วยยกของให้นิดหนึ่งนะครับคือเพราะอะไร
โอ้ นี่ก็เป็นอด้วนก็เป็น
ลืมคุณลืมใจด้วยกันนะครับสายเสื้อ
เอ่อทนายพานิพานโต้นะอย่ามันเยอะแยะนะครับทุกคนนะตัวเยอะป่วยเอาไปนะ
เออ วัดเจ้าหงนะครับเออ
ครับ
เลขของพ่อ
ยาตีโมนโป้ยนะฉลาดโอ้
วัดเจ้าหงนะครับช่วยกรุณาขอมาลงของ
ยาตีอย่าไปครับ
มาไม่ได้
หมอป่ามา
ครับช่วยกัน
หมอป่ามึงเหรอ
ตา
อ๋ออย่างนี้คือยีไรมาแท้โอ้โหชันลานมากครับทุกคนครับ อย่าตีปู้นะอย่าปู้นะอ่า เละหล่ออย่าแพ้หล่อนึกแพ้หล่ออย่างแพ้สะเฮิมเหรอ
มาจากไหนเหรอมาจากมาหินดาด
เออมาจากไหน หินดาดตัวอ๋อ อ๋อเฮียมาจะนักเลยในหินดาดนะครับ เนี่ย เฮียมาจะนักเลยในหินดาดเหรอเจ้ย อ๋อมังกลาอ๋อ อ่ะ เฮียเจ้ยเลยครับมา เออเออเนี่ยลง YouTube เนี่ย ลงโอ้โห เดี๋ยว ได้ไอ้ปลอมไอ้ปลอมเนี่ย
เจอบนดอกไหน
นี่ครับเราก็เข้ามาที่วัดข้างในแล้วครับเป็นศาลาหลวงพ่อสร้างไว้ศาลาสองชั้นนะครับทุกคน นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของวัดเสาหงษ์ครับพยานบ๊อบก็คือพยานบ๊อบนะยังไม่เสร็จนะครับทุกคนระวังลื่นนะ นี่ครับจะไปดูครับข้างบนก็จะเป็นพระผู้ใหญ่อยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ก็เป็นพระศาลาหลวงพ่อครับทุกคน โอ้โหเข้าเลยครับ นี่ครับพระพระพ่อครับถ่ายรูปหน่อยครับ นี่ก็จะเป็นศาลาขึ้นไปข้างบนนะครับ ทุกคนครับ สวยมากครับ ไปทางบนไปแล้ว นี่ก็คือเป็นศาลาไปดูชั้นล่างครับทุกคนบนวังลื่นนะ นี่ก็ โหทางทางซ้ายเลยครับทางขวาขวา นี่ก็จะเป็น ดอกไม้ดอกไม้เอาไว้ตรงนู้นได้ผู ครับ เราก็จะมาตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ฉันเพลนะครับ ทุกคนนะ ก็คือหลวงพ่อฉันเพลนะครับ นายเชี่ยเป้ยนะนายก็ป้อนนะ นี่ครับดูว่า อ๋อ สาธุสาธุนี่ก็เป็นฉัน
ผู้ช่วย คุณเจโรจน์ครับ
สาธุสาธ
คุณเจโรจน์ไทย
ุ ครูไป ไปดิ ไปไหนครู ไปนี่ได้ครูไปแล้วเราไปได้ครับ จะถักหมดเลยหมดเลยหมดเลยเจาะ เจาะอร่อเจาะอร่อ เก้าเลยเก้านี่ก็คือมูเลยนะครับทุกคนเก้าฮะเออเจาะ
เจาะเจาะก็อยู่ไหน เอ้ยเจาะเดี๋ยวแบบบันเทิงอย่างเงี้ยน่ะ
อ๋อครูเก็บที่ดินเทิร์น นี่ครับทุกคน ก็มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอ้าวเนี่ยก็ตามมังสารวัตรขนกลูกเพนะครับทุกคนอ่ะปั๊มหล่อมามงัวมาไม่เนิมมางัวมาห้ามกันเยอะจ้ะ
งนเอาก็วันเกิดจินหกเลยไอ้เบบเร็วเลย
นาย หัวหวยหวยเลยไอ้ห้ามต้มหล่อ
มุมุไม่เอามุโกงนะมีแต่จ่ายกูค่าสอนสักไม่เนี่ยไม่เนี่ยตั้ง
ไอ้ เอออย่าอ่ะอ่ะอ้วนเลยเชยมันในตอนมึงแบบเลขานุการไพสะเฮิมเนี่ยมุกกระเชยนะติแต่อ่ะ
ว่าอย่างนี้เนี่ยกลาย
ฮาบ้าฮาบ้ากันนี้จ้ะฮาบ้ากันนี้มามอเนิมผมหล่อห้อมผม
กลายกลายโมลุเฉย ฮะ บอยบอยบอย
อ่ะน่าจะนกเนี่ยเปิดเลยมุจุจะนกป่วยติดบนวิดีโอมุจุเนี่ยเลยเนี่ยครับฮาบ้ากันจะมอเนิมมาด้วยผมหล่อเนี่ย เนี่ยก็ตามมองวัยรุ่นมอนแบบสำคัญเนี่ยเอาหลอดเจมนู่นเนี่ย อ่ะ ฮาบ้ากันจะผมหล่อ
อุ้ยเนี่ยสตาฟโค้ดโอมือสองนะเนี่ย
อ๋อสตาร์โคดนะเฮ้ย อ่าอ่ะ
ตอนนี้ซ้อมอาชีพสตาฟนะ
เนี่ยเนี่ย อ๋อเนี่ยชั่วโมงเมา ชั่วโมงเมา อ้าวชั่วโมงมาแล้ว นี่เนี่ยก็ตักแต้มนะอ่ะไปบ้านใครผมรอ
đi chơi đấy chị
อ๋อตัวจะโหครับเราก็จะไปดูครับ
นี่ ปากก็ซอเต
อย่างนี้
เนี่ยสมาเจอเนี่ยซ้อม
เต่าอ่ะอ๋อนี่ก้อยนี่ก้อยเอาเรือเต้ยก้อยแซะอ๋อไปทำบุญนะครับ ไปไหว้พระตรงนั้นก็ได้เป็นโรงทานนะไอ้ยาติดต่อมังโรงทานเนี่ยสมัยเยาอุ่นมาบ้างไง ผู้เมาเยาไอ้เยาเนาะมาม่าล่ะ ก็เลี้ยงฟรีไหมอ่ามาม่านะครับทุกคนเนี่ยที่ไอ้เย้านี่เนิมเครดนี่เนิม นี่ก็จะเป็นโรงทานนะครับ ทุกคนนี่ครับ โอ้นี่ครับก็ ต้องก็เข้ามั่วแล้ว นี่ครับทุกคน นี่ยที่โอ้ย โอ้ระวัง นี่ครับ นี่เลี้ยงน้ำนะครับพี่อ๋อได้นะเลี้ยงได้นะทุกคนนี่ครับ ฟรีนะทุกคนนะฟรีเชี่ยมากๆนะ ที่ปุยเฮซอเฮิมนะนี่แบบมาเที่ยววันเกิดหลวงพ่อครับทุกคนนะหมูโป้ยนะทุกคนนะทุกคนชอบจะมาเงยละอ้าว มาเงยละอ้าวห้ามก่อนอ้าวนะตั้งตูนละอ้าว ทุกคนชอบจะตั้งตูน ตั้งตูนสวัสดีครับด้วยทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวฝากกดติดตามกดแชร์ subscribe กันยิ่งกันนะเราจะเฮซอเฮิมบายบายทุกคนชอบจะ subscribe ยัง ทุกคนชอบจะฝากกดติดตามด้วย
ฝากกดติดตามด้วย
เออโอเคครับทุกคนบา
บ๊ายบาย
ย